โอเคครับ ตอนนี้อยู่ช่อง GOTJD นะครับ ที่เราจะมารีวิวท่อเจ๊เนยนะครับ นี่ท่อเจ๊เนยใส่เวฟร้อยนะครับ ก็ประมาณปลาย นี่ครับ เป็น แป๊บล้วนนะครับ ตอนแรกสั่งแป๊บตะแกรงพี่แกทำมาแป๊บล้วนให้แต่ก็ไม่เป็นไร คอท่อครับ นี่ครับคอท่อ เต็บห้าสิบสามนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ สวยเลยครับชอบตรงนี้มากคุณ เหมือนแบบคอไหล่นะเป็นสองท่อน คอสองท่อน โคตรเท่โคตรหล่อครับ ท่อก็จะเชิดเชิดขึ้นหน่อยครับ สวยนะครับ สวย นี่ครับสวยเป็นไง ท่อเชิดเชิดขึ้นนะครับ โคตรเท่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ นี่ครับเสียง
It's black and white.